Open House เมาท์กันหน่อยส่งพระพายบุกอาณาจักรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่บุกรังลูกเจี๊ยบสายฟ้า Open House เมาท์กันหน่อย พาย้อนเส้นทางแชมป์ลูกหนังขาสั้น โรงแรมภัทรบพิตรส่งนางเอกสาว พระพายรมิดา ตะลุยอาณาจักรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่ของหวานใจ หนุนเชนชนก พร้อมไขความสำเร็จสร้างทีมจนคว้าแชมป์กีฬา 7HD แชมเปี้ยนคัพ 2024 Exclusive สุดๆ สำหรับรายการออนไลน์ Open House เมาท์กันหน่อยของช่อง 7HD เปิดทุกซอกส่องทุกมุมแบบไม่มีกัก EP ล่าสุดเอาใจแฟนลูกหนังขาสั้นส่งนางเอกสาวพระพายรมิดาธีรพัฒน์บุกไปล้วงความสำเร็จของทีมลูกเจี๊ยบสายฟ้า ภัทรบพิตรแชมป์ป้ายแดงจากรายการแชมป์กีฬา 7HD แชมเปี้ยนคัพ 2024 งานนี้ได้ไกด์คนพิเศษ หนุนเชนชนกชิดชอบ พาทัวร์อาณาจักร บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมีอีกด้วยพระพาย รมิดาชวนติดตามชม วันนี้เราได้รับโอกาสพิเศษมาบุกอาณาจักรเปิดบ้าน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่พร้อมเจ้าบ้านไกด์คนพิเศษผู้อำนวยการสายงานฟุตบอลสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพี่หนุนเชนชนกมาพาเราไปชมและเปิดแทบทุกมุมสุด exclusive ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมีค่อนข้างเป็นพื้นที่ลับเฉพาะ และไม่เปิดบ้านให้ได้เข้าชมกันง่ายๆ และครั้งนี้พิเศษสุดๆ เพื่อแฟนๆ ช่อง 7HD และกองเชียร์แชมป์กีฬา 7HD อย่ากระพริบตาเลยทีเดียว มาดูว่าจะพาไปที่ไหนบ้างเจ้าบ้านเปิดมุมที่หลายๆ คนไม่เคยทราบ มาก่อนเลยค่ะ ห้ามพลาดนะคะงานนี้เจ้าบ้านหนุนเชนชนกก่อนเผยเนื้อหาเข้มข้น ไม่พลาดหยอดคำหวานว่า ปกติเราไม่เปิดให้ใครเข้าชมง่ายๆนะครับ แต่เป็นโอกาสพิเศษพร้อมพิธีกรคนพิเศษอีกด้วย พวกเราขอต้อนรับครับ จากนั้นไกด์พิเศษก็พาชมทุกมุมลับที่เหล่านักเตะใช้ชีวิตกันเป็นบ้านหลังที่สอง ห้องต่างๆ อาทิ ห้องเกียรติยศห้องครูปกครอง ห้องสันทนาการห้องล็อกเกอร์ห้องนอนของนักเตะรวมถึงโซนออกกำลังกายของน้องๆนักเตะในรุ่นต่างๆทั้งหมดร่วม100 กว่าคนใช้ ร่วมกันกับพี่ๆนักฟุตบอลอาชีพของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเรียกว่าล้วงลึกทุกซอกทุกมุมและเปิดใจถึงเส้นทางการทำทีมของตนว่า จากความกดดันของพวกเราทุกคนที่เราเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป้าหมายเราที่ได้จากคุณพ่อคือต้องเป็นแชมป์ทุกรายการ สำหรับรายการแชมป์กีฬา 7HD แชมเปี้ยนคัพ 2024 เป็นอีกหนึ่งรายการที่เราหวังไว้ ทีมเราไม่ได้เล่นฟุตบอล 7 คนมานาน และตัวผมเองเป็นครั้งแรกที่ได้มาทำทีมฟุตบอล 7 คนซึ่งท้าทายมากและจากความทุ่มเทและตั้งใจจนได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า ต้องบอกว่าการสร้างทีมฟุตบอลเป็นการสร้างอาชีพให้คน พัฒนาเด็กพอได้เห็นน้องๆประสบความสำเร็จมีรายได้เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวเป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆครับ และทิ้งทวนเบรกความเข้มข้นติดตามชมการเมาเผาขนระหว่างโค้ชและเหล่านักเตะ ใครคือนักเตะตัวจี๊ดตัวตึงในทีม บอกเลยว่ามีแฉกันซึ่งหน้าส่วนคำถามที่แฟนบอลคอมเมนต์เข้ามาถึงแชมป์กีฬา 7HD แชมเปี้ยนคัพ ปีต่อไปมีทิศทางอย่างไรงานนี้ต้องไปฟังคำตอบในรายการ และห้ามพลาดคลิปฉบับ uncut scene จะมีอะไรเด็ดมาให้ติดตาม รับรองว่าชมไปยิ้มไปแน่นอนติดตามการพูดคุยฉบับเต็มได้ในรายการออนไลน์ Open House เมาท์กันหน่อย EP 0.17 เปิดบ้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่ภัทรบพิตรแชมป์กีฬา 7HD ปี 2024 ทาง Facebook CH7HD https://youtube.be/kh5co-7i 4 เท่ากับ 33 TLCDRB 6 I 5 CSC และติดตาม EP ใหม่ๆ พร้อมแขกรับเชิญที่คุณชื่นชอบมาให้อัปเดตกันทุกวันพฤหัสบดีสัปดาห์ที่ 4 ของทุกเดือน